ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่จิวเล็กแรนวันนี้นะจิวพามาชมความเจ้าชู้ของนายเขาวงนะครับหลักฐานมีอยู่ชัดเจนวันนี้ข้างหลังผมน่าจะรู้จักกันดีนายเขาวงหรือมิสเตอร์จิวเล็กอาปาเช่934นะครับเป็นลูกของอาปาเช่นะครับปีนี้มีอายุ4 ขวบที่หลังนี่เห็นนี่คือเมียทั้ง3ปัญหาชีวิตของนายเขาวงเกิดขึ้นแล้ววันนี้เมียหลวงเตรียมจะคลอดแล้วปลายเดือนกันยานะครับเขาคือ Miss JL2 820 แล้วก็ข้างหลังอีก2ตัวที่ยืนกำลังคอเคลียร์กันอยู่ปัญหาคือเมียน้อยกับเมียหลวงอย่าตลกกันนะจิวนะนี่เรื่องจริงนะเขามันเกิดขึ้นแล้วนะนายเขาวงกำลังจะคลอดลูกตัวแรกกับเมียหลวงแล้วก็เมียน้อยรอคลอดต่ออีกเดือนพฤศจิกาปลายเดือน2ตัวก็ไปเคลียร์กันเอานะครับแต่อย่าลืมคอนเซปต์ของเขาวงจุดเด่นของเขาก็คือ ยาวหนาเท้าทรงพลังฝากติดตามด้วยนะครับผลงานขอบคุณครับติดตามคอนเทนต์ดีๆจากจิวเล็กถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ